สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดย สำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดนราธิวาสร่วมกับนายสุกิฟลีสารีประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ กลุ่มสุไหงโกลกโดยออกบริการรักษาโคป่วยพร้อมทางให้คำแนะนำในการดูแลโค ในช่วงต้นฤดูแล้งเพื่อป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยโรคคอบวมและท้องร่วงให้กับพันตำรวจโทมนูนทองขาวสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ ณบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามหมู่ที่สี่บ้านเจาะกดตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ